ธัญญ่าเผยความสัมพันธ์หนุ่มเศรษฐีลาว หลังถูกลุ้นเป็นรักครั้งใหม่ กลับมาโสดอีกครั้งได้ไม่นานก็ถูกจับตามองปลูกต้นรักใหม่แล้วสำหรับนักร้องสาวชื่อดัง ธัญญ่าอาสยาม ที่ล่าสุดเธอถูกจิ้นและถูกจับตามองว่ากำลังปลูกต้นรักกับอาโล นักธุรกิจหนุ่ม เป็นเจ้าของธุรกิจอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศและอสังหาริมทรัพย์1 ใน 6 ของนครหลวงเวียงจันทร์ ล่าสุดสาวธัญญ่าได้เปิดใจถึงประเด็นนี้ผ่านรายการโต๊ะหนูแหม่มที่บอกว่าคือเมื่อ2 วันที่แล้วเราได้ไปลาวกับพี่บิ๊กเอ็มแล้วทีนี้ก็ได้ปาร์ตี้สังสรรค์กับทีมผู้ใหญ่ทางเวียงจันทร์เราก็ได้ โดไปเจอและทำความรู้จักกันโดยพี่ลาล่าก็แกล้งแล้วก็ทำความรู้จักกัน ถามว่าพัฒนาต่อไหม อันนี้ไม่รู้ค่ะแต่ก็รู้จักกันไว้เพราะความรักมันบอกกันไม่ได้จริงๆวันนี้พูดอีกแบบนึงและพอในทางปฏิบัติจริงๆมันจะมีการต่อเนื่องไหมเราก็ต้องลุ้นกันต่อไปเพราะมันเพิ่ง2 วันเอง